การะเกดตัวที่สองสับเปลี่ยนกับน้องออยตรีชยา
พ่อ พ่อจ๋ากาลเกตกาลเกตกลับมาแล้วจ้า
หนูเข้าบ้านผิดไหมลูก
เอ้า พ่อเป็นอะไรเนี่ย ก็กาลเกตลูกพ่อไงกลับมาแล้วจำฉันไม่ได้หรือไงเนี่ย
กาลเกตลูกพ่อมาในทรงนี้เลย
เอ้า แล้วทรงไหนล่ะพ่อ
โอ้โหลูกพ่อดับเบิลเลอร์
อืม ระหว่างทางไปแวะฟิตเนสมา
นี่เขาเปลี่ยนตัวกันแล้วเหรอ
ใช่จ้าเปลี่ยนตัว
อ้าวกาลเกตมาหาพ่อหน้าตาตื่นมีอะไรนะลูก
พ่อจ๋า พ่อรู้ไหมตอนเนี้ยขันแตกแล้วจ้า
ขันแตกก็ไปซื้อใหม่ที่ลูกตลาดเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้เองรอแป๊บนึง
ไม่ใช่ พ่อที่กาลเกตบอกว่าขันแตกเนี่ยพ่อจำได้ไหมก่อนที่กาลเกตจะออกจากบ้านไปน่ะพ่อสั่งเอาไว้ไม่ว่าจะไปเจออะไรกาลเกตลูกขันติขันติขันติไว้นะแต่ตอนเนี้ย กาลเกตขันแตกแล้วพ่อ
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเล่าให้พ่อฟังทีลูก
พ่อรู้หรือเปล่ากาลเกตออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกใช่ไหมไปเที่ยวงานวัดไปเจอผู้ชายอยู่คนหนึ่งนี่มันมาดใหญ่เลยมันบอกว่ามันเป็นคนสำคัญที่วังมโนลมมันทำตัวใหญ่โตสั่งให้ทุกคนหยุดร้องเล่นเต้นรำและอีกอย่างนะกาลเกตไม่พอใจกาลเกตก็เลยด่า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 มันไป รู้ไหมพ่อมันบอกว่าอะไร
มันบอกว่าอะไร
มันบอกว่ามึงนะอีนางตัวดีเดี๋ยวอีกเจ็ดวันนะกูจะกลับมาตัดหัวมึงเลย
กาลเกต
พูดแบบนี้นะพ่อ
ไม่ได้การแล้ว กาลเกตจำที่พ่อเล่าให้ฟังได้ไหมลูก
เออ
กาลเกตต้องเข้าไปในเมืองด่วนเลย อยู่ทางนี้ไม่ปลอดภัยแน่
คืออะไรพ่อ
อ้าวเฮ้
เข้าไปในเมืองไปตามหาเจ้าป้าจินดารัตน์นะลูก
เป็นคำสั่งเสือหารเอาตัวกาลเกตมาให้กู
ไปเลยลูก นำทางไปเลยลูก
เอาตัวกระเกตมา
ไปกันจ้ะพ่อ
ไปสิ
พอเท่าเรือ พอเท่าเรือ พอเท่าเรืออยู่หรือเปล่า
กูก็ยืนอยู่เนี่ยมีอะไรไอ้หาน
ที่ฉันมาวันนี้ ฉัน จะมาขอพระเท่าเรือ ขอตัวกาลเกตไปแต่งงานกับฉัน
กาลเกตเขาไม่ได้รักมึงมึงจะขอมาแต่งงานได้ยังไง
ทำไมฉันจะขอไม่ได้ ยกกาลเกตให้กับฉันเถอะ
ถ้ามึงอยากได้กาลเกตก็ข้ามศพกูพระเท่าลือไปก่อนเถอะวะ
มึงไม่ให้กูเองนะไอ้ลือเพราะฉะนั้นกู ก็ไม่มีวันที่จะนับถือมึงต่อไป
อ้าวเฮ้
ฆ่ามันเว้ย
ผู้เฒ่าเรือก็แก่ชราแล้วครับ
ตามไป
จะต้านเจ้าเสือหารได้หรือไม่ อ้าวเฮ้ เจ้าขุนทองได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ อ้าวเฮ้
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
มึงไม่ให้ลูกมึงตาย เฮ้ย
เฮ้ย ขุนทองมารับดาบไว้
กูเจอมึงก็ดีแล้วไอ้หาน มึงฟันหน้าน้องชายกู พร้อมกับขืนใจ วันนี้แหละ กูจะเป็นมัจจุราช ตัดหัวมึง
กูบอกมึงแล้วไง มึงฟันหน้ากู ครอบครัวของมึง ต้องชิบหายด้วยมือของกู
เชิญเข้ามาเถอะ
อ้าวเย้ อิชนี่ โอ้โห อิช เจ้าเสือหาญสิ้นแล้วด้วยลมหายใจด้วยน้ำมือของเจ้าขุนทองแก้แค้นสำเร็จนะครับเจ้าขุนทองคนนี้ มาดูกันครับเรื่องกำลังออกรสชาติ
โอ้ยจะไป
การะเกดวิ่งเข้าสู่เมืองหลวง
พูดอะไรเนี่ยไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยแล้วอย่างเงี้ยพูดจะโอ๊ย
มาเจอกับ จินดารัตน์
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย
ตายแล้วกระดูกกระเดี่ยวยิ่งไม่ดีอยู่ โอ้ย
โอ๊ยป้า ขอ
โอ้ย
ขอโทษนะจ๊ะ คือว่ากาลเกตไม่ทันได้มองจ้ะ
โอ้ยมารยาทดีจังลูกโอ้ย
จ้ะ
ป้าลุกไม่ขึ้น
ลุกไม่ได้เหรอจ๊ะ
จ้า
เออป้าไม่เป็นอะไรใช่ไหมจ๊ะ
เออไม่เป็นอะไรจ้า
ขอโทษทีนะจ๊ะ
จ้าจ้าไม่เป็นไร
เออ ป้า
น่ารักจัง
ป้าดูลุกลี้ลุกลน
เออ
แต่งตัวก็สวยป้ากำลังจะไปไหนเหรอจ๊ะ
ป้าเป็นคนในเมืองนะลูกป้าไม่เคยออกมาที่นี่มาตามหาหลานนะจ๊ะ
เป็นคนในเมือง มาตามหาหลานเออ ขอโทษนะจ๊ะ ขออนุญาตถามชื่อป้าได้ไหม
ป้าเหรอ
ป้ามีชื่อว่าอะไรกันจ๊ะ
ป้าชื่อว่าจินดารัตน์จ้ะลูก
จินดารัตน์
ใช่
ใช่
โอ๊ย
พ่อบอกจริงๆด้วยใช่จริงๆป้าจินดารัตน์จริงๆด้วยจริงๆเลยพ่อบอกมาใช่เลยคนนี้แน่ๆเลยใช่
ใช่ใคร โอ๊ยโอ๊ย ป้าเวียนหัวลูก
ป้า ขอโทษจ้า
ไม่เป็นไร
ป้าบอกว่า มาตามหาหลานใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ป้ามาตามหาหลานเขาบอกว่าอยู่แถวเนี้ยอะไรทุ่งทุ่ง
เออ
โพอะไรสักอย่างเนี่ยลูก
นั่นแหละจ้ะป้าเขาเล่นกันตั้งแต่ต้นเรื่องหนูไม่รู้หนูหลับจ้ะ
ทุ่งโพงาม
ทุ่งโพงามจ้ะ
ใช่เขาบอกว่าหลานป้าอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่
ชื่อว่า กาลเกต
กาลเกต ป้าไม่ต้องไปหาใครไกลแล้วจ้ะ คือหนูเนี่ยมีชื่อว่ากาลเกตจ้ะป้า
กาลเกต
ใช่
ลูก
ใช่จริงๆเอ้า
ดีใจจังเลยลูกมาตามหา
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งป้าเดี๋ยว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 ป้าเดี๋ยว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 
โอ้
โอ๊ย
ยเวียนหัวอีกแล้วลูก
โอ๊ยตายแล้วเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงไปนะจ๊ะ
ป้าก็ยังไม่รู้หรอก นะว่าคนที่ชื่อกาลเกตเนี่ยเป็นหลานป้าจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าเขามีหลักฐาน
มีหลักฐาน
ใช่
หลักฐานของป้า
คือหัวไหล่ข้างซ้าย มีคำสลักไว้ว่าปิ่นรักราเมศ
ป้า
มีหรือเปล่า
การะเกดมีจ้ะ
หลานป้าจริงๆด้วยลูก
เมื่อเห็นรอย อักษรอยู่บนไหล่ซ้ายของกระเกตจึงรู้ความจริงครับ
หนูยังไม่ตายใช่ไหม คุณพระคุ้มครอง อยู่ข้างนอก ลำบากมากไหมลูก
ไม่เป็นไรเลยจ้ะเพราะว่าพ่อเท่าลือน่ะดูแลการะเกดอย่างดีเลยจ้ะ
พ่อเท่าลือ คุณฤทธิ์ลือชาใช่ไหม พ่อของหนูชื่อพ่อเท่าลือ
ใช่จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นอย่าไปอยู่ที่นี่มาเลยเข้าไปอยู่ในที่ของหนูที่ที่เหมาะสมที่สุดสมบัติของหนูป้ารักษาเอาไว้เป็นอย่างดีไปกับป้าลูก
ไปจ้ะ
สวยจังเลยลูก
ย้อนกลับทางด้านชุรีพรนะครับ
ฉันได้ข่าวว่าพระเจ้าป้าจินดารัตน์เอาอีบ้านนอกที่ไหนก็ไม่รู้มาอุปโลกเป็นหลาน
อ่ะ อัด
ฉันจะไปดูมันหน้ามัน
คลิปนี้อาจจะยาวให้ชมเลยนะครับ
ว่ามันเป็นใครกัน
ฉากอัดตั้งแต่ฉากน้องนุ่นออกมานะ
เรื่องกำลังจะออกรถไคลแม็กซ์แล้วครับพี่น้อง ตอนนี้จินดารัตน์พากระเกตเข้าสู่วังหลวง
ไปเลยลูก
น้องนุ่นมาแล้วน้องนุ่นเข้าเมืองหลวงแล้ว
นี่แหละคือสิ่งที่ป้ารอคอย มาตลอดทั้งชีวิต เจ้าของวังมโนรมตัวจริงก็คือหนูเหมาะสมที่สุดแล้วลูก
มันถึงเวลาของการะเกดใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วลูกป้าอุตส่าห์ตามหาตั้งนานไม่คิดว่าหนูเนี่ยจะมีชีวิตรอด
ถ้าหากว่า วันนั้น การะเกดไม่เจอป้าไม่รู้ว่าชีวิตการะเกดจะไปยังไงต่อเลยจ้ะ
ป้าจะบอกเลยนะว่าตำแหน่งนี้เหมาะสมที่สุด เดี๋ยวป้าจะตัดชุดให้ใหม่ ทุกอย่างเก่าๆจะทิ้งไปให้หมดวันจันทร์ป้าจะให้ใส่สีเหลือง วันอังคารจะให้ใส่สีชมพู
โอ้โห
วันพุธให้ใส่สีเขียวเจ็ดวันเจ็ดสีไปเลย
เจ็ดวันยี่สิบสี่ไปเลยใช่ไหมคะพระเจ้าป้า
ชุรีพรมาถึงเหตุการณ์ครับ
ทำไมเสียงแวกมาแบบนี้
พระเจ้าป้าไหมคะนี่มันอะไรกันอีผู้หญิงคนนี้เป็นใครมันมาอยู่ที่นี่ยังไงมันมาจากบ้านนอกพระเจ้าป้ามันเข้ามาได้ยังไงผมฉันเป็นหลานพระเจ้าป้ามันเข้ามาได้ยังไงคะผมฉันไม่ยอมแน่นอนพระเจ้าป้าไม่ยอมมาอยู่นี้พระเจ้า
หยุดเดี๋ยวนี้
พระเจ้าป้า นี่พระเจ้าป้ากล้าตบหน้าผมฉันเหรอไหมคะหม่อมฉันไม่ยอมนะไหมคะมาตบแบบนี้มันฉันเจ็บนะไหมคะพระเจ้าป้าไม่รักผมฉันไม่หรือไงเนี่ยเดี๋ยวดูสิไหนไงก็ไม่รู้ว่าตบหน้าผมฉัน
เริ่มง่วงแล้ว
โอ๊ย
ขนาดนี้ค่ะ
น็อกน็อก
แหมอีนี่มันทนมือซะจริงๆ
ไม่ได้นอนหลายวันน็อก
พระเจ้าป้า
เอาแล้วมีสาวน้อยมาให้รางวัลนะ
ทำไม
ผมฉันเจ็บแล้วไหมคะ
นี่
จะหุบปากได้หรือยัง
สาวน้อยมาให้รางวัลน้องนุ่น
ก่อนที่จะโวยวายนะ ถามก่อนไหม
พระเจ้าป้าไหมคะ
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับน้องนุ่นเนชนกนะครับ
อ๋อน้องนุ่นนะ
ให้เขารับรางวัลไปก่อน มึงกับกูมาด่ากันนี่
หม่อมฉันไม่เข้าใจไหมคะ สิ่งที่เจ้าป้าทำอีผู้หญิงคนนี้มันเป็นมันนอกมาจากไหนก็ไม่รู้มาอุปโลกให้เป็นหลาน แล้วหม่อมฉันล่ะไหมคะหม่อมฉันจะไปอยู่ตรงไหน
ก็อยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่เดิมของเธอน่ะเหมาะสมที่สุดและชุลีพร ฉันจะบอกให้นะ ในเมื่อตอนนี้นะเธอยังไม่รู้ งั้นแนะนำเลยแล้วกัน ผู้หญิงที่ยืนตรงหน้า
<coughs> น้องนุ่นรับรางวัล
ให้นามว่าการะเกด
เพราะว่าเรื่องมันเดินไม่สามารถหยุดให้ถ่าย
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเขาจะมาอยู่ที่นี่ในฐานะเจ้าของวังมโนรม
นิ่งๆได้
พระเจ้าป้า พระเจ้าพูดพระเจ้าป้าพูดแบบนี้ หากเจ้าพี่ลูกฤทธิ์ราเมศได้ยินเขาจะเสียใจได้ไหมคะ
ความจริงมันก็คือความจริง ไม่ใช่เรื่องของเธอ อย่ามายุ่ง การะเกดหลานป้า เราไม่เหมาะสมที่จะอยู่ที่นี่หรอกลูกไปเถอะ เพราะว่าหนูน่ะเป็นทอง อย่าเอาทองไปถูกระเบื้อง เดี๋ยวมันจะเปลืองเนื้อทอง
พระเจ้าป้า พระเจ้าป้า น้อย เป็นเพราะมึงคนเดียวอีกาลเกต ที่ทำให้พระเจ้าป้าตบหน้ากู ใครที่มันทำกู
น้องนุ่นเข้าฉากไปแล้วครับน้องนุ่นเข้าฉากไปแล้ว
ไม่มีหน้าได้อยู่ที่นี่แน่ คอยดู ฉันจะทำทุกอย่าง
น้องนุ่นอย่างสวยเลยวันเนี้ย
ให้อีกาลเกตเอาไปจากวังนี้ให้ได้
มาดูกันต่อครับเพราะตอนนี้กาลเกตได้เป็นเจ้าของวัง มโนรมตัวจริงครับ โอ้ เย้
น้องนุ่นออกฉากมาแล้ว
ตัวริษยามาแล้วครับนี่
ตามมาติดติดไม่ให้มีความสุขหรอกค่ะ ดูสิ เดินมาตั้งไกล เมื่อยเมื่อยเดี๋ยวหาที่นั่งหน่อยดีกว่า โอ้เมื่อยจังเลย นั่งตรงไหนดีนะ โอ้ย เจอแล้ว
เป็นไง บางนิดเลยนะ
นั่งตรงนั้นเลยบังมิดเลยนะ
ได้แล้ว
เนี่ย <laughs> โอ้โหหญิงแสบ
ตรงนี้ไม่ใช่ที่นั่ง ถอยออกไป
ไม่ถอย
ฉันบอกให้ถอยออกไป
ก็บอกว่าไม่ถอยไง
บอกให้ถอยออกไป
โอ้ โอ้โห นี่ครับ
โอ้ย ฉากไหนฉากไหนกูก็เจ็บ
ให้รู้สักบ้างว่าใครเป็นใคร
เฮ้ย นี่แกกล้าผลักฉันเหรอฮะ
มากกว่านี้ฉันก็ทำได้
น้อย ทำไมมั่นใจ คิดว่าตัวเองเป็นหงส์ กูจะบอกอะไรให้ ต่อให้เขาขนหงส์มาเสียบ ปากมึงก็ลงว่ากาอยู่วันยังค่ำคนอย่างมึงเนี่ยมันจะเป็นได้ก็แค่ อีคังคกขึ้นวออีแมงปอใส่ต้องเตะ
ปากเก่งจังเลยนะ
นี่นุช
เปรียบคนอื่น เป็นสัตว์อย่างนู้นอย่างนี้ สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล
ขอไปหันไม่ทันมัน
ช่ำชองจังเลย
ปรับกล้อง
อิสารพัดสัตว์บก
นี่ มึงว่ากูเป็นสัตว์เหรอ น้อย อย่าคิดนะ ว่าพระเจ้าป้ารักมึง แล้วมึงจะทำยังไงก็ได้ กูจะบอกอะไรให้มึงฉลาดขึ้น วังแห่งเนี้ย คงมีเจ้าของอยู่แล้ว ซึ่งมึงเนี่ยอย่าคิดใฝ่ฝันเลยเพราะเจ้าของตัวจริงเนี่ยก็คือเจ้าพี่ลูกฤทธิ์ตาแม่
ไอ้รุ่งฤทธิ์ราเมศนั่นเหรอ เคยได้ยินไหม ไพร่มาเป็นผู้ดี ก็เหมือนสังกะสีปนนาค ส่วนผู้ดีตกยาก ก็เหมือนกับนาคปนทอง อย่างไอ้รุ่งฤทธิ์ราเมศ มันเป็นได้แค่ ไอ้มนุษย์สมมุติไอ้ราชบุตรจอมปลอมเท่านั้นแหละ
มึงคิดว่ามึงเป็นใคร มาว่าเจ้าพี่แบบนี้ มึงถอนคำพูดเดี๋ยวนี้
ไม่ถอน
กูบอกให้ถอนไง
ไม่ถอน
ไม่ถอนใช่ไหมงั้นมึงเจอกูเลย
ใช่
นี่ ตบสวนครับ
เก่งมากใช่ไหมมึงสู้กูเหรอฮะ เออ พ่อวันนี้มึงตายแน่
เกิดเรื่องใหญ่ในวังมโนรมแล้วนี่
เก่งนะใช่ไหม
นี่นี่ นี่ฉันก็สู้คนนะจ๊ะ เอาละครับ สาวบ้านป่ากับสาวพระนคร
โอ๊ย
ใครจะอยู่ใครจะไปครับ มาดูครับว่าใครจะรอดหรือจะร่วง
ตายกูแน่
เฮ้ย นี่หักหลบแล้วหักเหลี่ยมนี่เฮ้ย เอาละครับโอ้ยอาอึด โอ้มีอึดโอ้โหนี่ มาเจอของแท้ครับนี่
เป็นไง ฮะ
สู้กันสู้กัน
เออ เออใส่แบบนั้นแหละเหมาะดีแล้ว จริงก็เข้ามาเลย
เอาแล้วไฟแล้ว
เอาแล้วครับมาเฮ้ย โอ้โห มามือก็หนักเหมือนกันนี่ เอายังไงครับนี่สู้กันอ่ะเฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้โห รูปร่างพอฟัดพอเหวี่ยง เอาแล้วครับเอาแล้วครับนี่เอ้ยและแล้ว ชุลีพรก็ล้มลงครับ อ้าวเฮ้ ไม่ยอมครับชุลีพรไม่ยอมครับยังไงก็ต้องเป็นหนึ่งให้ได้ นี่คือความริษยาของเธอหรือเปล่า อะไรจะเป็นที่มาในดอกฟ้ากาฝากมาอ้าวเจออีกยกหนึ่งครับนี่ เฮ้ย อ้าว พบกับพระเอกมิดไนท์น้องนุกฤษฏา
เก่งมากใช่ไหม
มาแล้วพระเอก
รับบทบาทเป็นรุ่งฤทธิ์ราเมศ จะเปลี่ยนกับคุณรุ่งฟ้าครับนี่
ใครกันวะกล้าตบหน้ากู
มาแล้วเวกฤษดา
หญิงที่ตบหน้าสักครู่นี้ จะมองยังไงก็สวย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็ชมเราว่าสวยไม่เหมือนไอ้ตัวแรกเลย
คิ้วโก่งดังคันศร
ไม่ใช่ไปสักคิ้ว
คิ้วโกงในขั้นสอน
ตาคมเหมือนคนแค่
นี่
เก็บหนังตามาด้วย
ตาคม
จมูกก็โด่งโด่ง
ไปสักจมูกมา
หนำซ้ำปากยังสวยเป็นกระจับ
ไปถีบมาสองซีซี
อยากจะรู้จริงๆว่าเธอนั้นชื่ออะไร
หม่อมฉัน มีชื่อว่าชุลีพรเพคะ
เฮ้ย
แล้วเมื่อกี้ที่พูดมาคืออะไรเพคะ
ก็มันไม่ใช่เธอไง เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ก็อีผู้
ผู้หญิงคนเมื่อกี้มันเป็นใคร
ก็ผู้หญิงคนเมื่อกี้เนี่ย เออไม่มาจากทุ่งโพงามมันชื่อว่าการะเกด คนที่ตบหน้าเจ้าพี่นะเพคะ
ใช่ มันมาทำอะไรที่นี่
มัน
ตอบฉันมาฉันบอกให้ตอบฉันมาไง
เออมันมันมันด่าเจ้าพี่ไหมคะ
มันด่าว่าไงมัน ตอบฉันมาชุลีพรมันด่าฉันว่าไงมันด่าฉันว่ายังไง
ฟังหม่อมฉันก่อน
ก็ฟังอยู่นี่ไงเธอต้องตอบฉันวันนี้ว่ามันว่าฉันว่ายังไงเธอตอบฉันมาเธอตอบฉันมา
มันด่าเจ้าพี่ ว่าเจ้าพี่อ่ะ เออ เออเป็น เป็น
เป็นเป็นอะไรเป็นเป็นอะไรเธอตอบฉันมาเธอตอบฉันมาเดี๋ยวนี้เธอจะอ้างอึ้งเธอต้องตอบฉันมาฉันอยากรู้เดี๋ยวนี้
เป็น
เฮ้ย โอ้
ชุลีพร อีหญิงคนสักครู่นี้มันต่อว่าฉันมันว่าฉันว่ายังไงมันบอกฉันเป็นใครเธอตอบฉันมาเธอตอบฉันมาเธอเข้าใจไหมฉันอยากจะรู้เธอตอบฉันมา กูหยุดแล้ว ตอบมา
มันบอกว่า เจ้าพี่น่ะ ไม่ใช่เจ้าของตัวจริง มันน่ะเป็นเจ้าของตัวจริง มันบอกว่าเจ้าพี่น่ะ เป็นราชบุตรจากบ้าน
ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริงโถ่ไม่จริง
โอ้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 
มันพูดว่ายังไง ฉันไม่เชื่อ อย่ามาพูดอย่างนี้ จะ เอ้ย
พี่ ผมฉันทำทุกอย่างเนี่ย ผมฉันปกป้องเจ้าพี่นะไหมคะ ผมจะทำลายเจ้าพี่ อย่าทำผมฉันเลย
แล้วมันไปไหนแล้ว
มัน มันไปทางนู้น
ขอบใจมากที่มาบอกฉัน เรื่องเธอ ฉันจะกลับมาเคลียร์ที่หลัง
ไหมคะ
แต่ถ้ากูไปไม่เจอมันแล้วก็ มึงเจอดีแน่ชุลีพร
ให้ช่วยหาไหม เดี๋ยวไม่เจอนะไหมคะ
พระองค์ท่านลุงฤทธิ์ราเมศ ย้อนกลับมาทางด้าน ณที่อย่างนี้ครับ นี่คือพระบรมฉายาลักษณ์ของ จตุรงค์ราเมศ และฟ้าหญิงประภัสสรณอุทยานหลวงแห่งนี้ครับ
อ้าวใครออกฉาก
ฉากนี้พบกับพระเอกนางเอกรับเชิญรอบมิดไนท์ครับ นี่ครับพระเอก ศักดิ์ชัยบารมีครับ มาได้มาคนเดียวครับวันนี้มาประกบคู่กับนางเอกคู่ขวัญ คุณพิสมัยบารมี
มาแล้วว้ายพี่สมัยเติ้ลเติ้ล
นี่ นี่คือเสาหลักแห่งบ้านบารมีครับทั้งสองท่าน
เติ้ลกระดา ดูทองดูทอง
ไม่มีเขาทั้งสองคนเราก็อยู่ไม่ได้
ดูทองเต็มข้อมือเลย <laughs> เดี๋ยวก็สะบัดทอง
เหมือนตัวจริงมากครับนี่คือพระบรมฉายาลักษณ์
เขาต้องโชว์ทองเยอะ
แม่พิสมัย บารมี มาฟังพี่
ๆว้า
ศักดิ์ชัย จะร้อง
ว้าว
จีบพิษ สมัย
อ่า
โดยกันใน ครั้งนี้
นี่แหละครับตัวจริงแน่นอน ฟังเสียงก็รู้ครับ
ฮ่า ดูแม่ไหมฮาอยู่ข้างหลังฉากอ่ะแม่ไหมฮาอยู่หลังฉากอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
อืม ไหมขอเวลาพี่ไปกินหงแป๊บนะ จะบอกว่ารัก ปากจิก บอกสักนิด ศักดิ์ชัยรักเนี่ยไอ้เหี้ย จะอายอะไรกันนักหนา
พี่สมัยเขินค่ะ
มีสมัยเขิน
ไม่ต้องเสียงสูง
พี่สมัยเขิน
ทำอะไรให้เกียรติใหม่เพิ่งไปซื้อกำไรข้อมือมาใหม่
แม่พี่สมัยกับพ่อสอน พ่อ ศักดิ์ชัย
นี่เขาจะหาว่าใหม่บ้าทองนะ
ดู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 สะบัดสะบัดทองสะบัดทอง
เพิ่งไปซื้อมาใหม่สี่เส้น
สี่เส้นเลยเหรอ
ล้านสี่สมบูรณ์
โอ้โหสี่สมบูรณ์ราคาล้านเท่าไหร่สร้อย
อันนี้ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทโอ้ยไหมลงทุนเยอะ
กระดาษทรายสิบห้าบาทอีกห้าบาทซื้อสี
แหม ทองชุบไปดิ
พี่ศักดิ์ชัย
จ้าจ้า
อย่ามัวชอบกลิ่นวันนี้กลิ่นแรงมากนะพี่
ขอโทษนะ
เย็นเย็นพี่เย็นเย็นพี่ออกฤทธิ์เหรอ
พี่พี่กินเพียวๆไม่ได้ผสม
แม่แม่ใหม่ยืนหาอยู่อะ
เด็กเข้าไปเด็กเข้าไปชิบหายเด็กเข้าไป
มึงก็เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
เดี๋ยวมึงก็ตายเนี่ย
มึงก็ด่าแต่กูอยู่อย่างเงี้ย
เด็กเข้าไปนะมึงเด็กเข้าไป
กูก็รำคาญเป็นเหมือนกันเลย โอ้ย
เด็กเก่งเด็กเก่ง เด็กให้ตายห่าไปเลยมึงอะ โถ่ไอ้ควาย
เดี๋ยวมึงมึงจะเหมือนเกินไปแล้ว
เอาไหม
ใหม่ก็ยืนมองค้อนขวับขวับอยู่ข้างๆเลย
ยืนก้อนควับควับอยู่
แดกให้ตายไปเลยมึงอะ
ยืนก้อนควับควับอยู่นะ
ลูกเต้าไม่ต้องเลี้ยงชิบหายหลานเหลยไม่ต้องมี แดกให้กระเพาะพังไปเลย
เนี่ยปวดปวดท้องด้วย
เด็กอีสัตว์
ปวดปวดท้อง เป็นอะไรคุณนักหนาเนี่ยฮะ
มาเลยกูดูดู มึงอยากอายเขาไหมมึงอยากอายเขาไหม
นี่
ลังมึงจะขึ้นไปเตียงอะ
เนี่ยกูเลิกทำเวทีก็เพราะอย่างเงี้ย
อะไร
กูเลิกทำเวทีก็เพราะอย่างเงี้ย
ดีเหี้ยไม่ต้องเปลืองตังค์กู แล้วกูจะก็ดีแล้วมึงหยุดบ่นเลยนะ ทำแล้วกูเหนื่อยทำแล้วกูเหนื่อยมึงบ่นทำไมฮะ
เนี่ยกว่าจะรวยก็ตายซะก่อนเลยตาย
ตายสิเหี้ยตายสิ ตาย
ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลพอแล้วมึงจะเหมือนกูมากไปแล้ว
พี่ลำขึ้นเตียงกันเถอะ
มึงเก็บทุกรายละเอียดเลยนะ
จับ
เสมอ
บัดนั้น พระองค์ท่านทั้งสองเสมอควงขึ้น
น้องนุ่นก็มายืนดูนะยืนน้องนุ่นยืนอยู่หลังแม่ไหมอ่ะ
บัลลังก์ครับ
น้องนุ่นยืนอยู่หลังแม่ไหมมายืนฮาอยู่อ่ะ อ่าดูน้องนุ่นน้องนุ่นเห็นป่ะ เห็นน้องนุ่นป่ะเห็นน้องนุ่นป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
น้องนุ่นมายืนหาแม่ไหม
ไม่ใช่คนต้นลำเพลิน เสมอเสมอ
เอาดูตก ตกบัลลังก์ไปแล้วตกบัลลังก์ไปแล้ว
โอ้โหนี่นะครับ
ตกบัลลังก์ไปแล้ว
อดีตบูรพกษัตริย์ของแผ่นดินนี้
น้องนุ่นน้องนุ่นยังยืนหาอยู่กับแม่ไหม คนหาดูดูแม่หา
ทำไปได้
โอ้ยหากันจ้าเลย
เมื่อกี้กูใจหายแวบเลย พอดาวหลังลงเสียงดังตุ๊บ ก็นึกว่าไปแล้ว อยากจะเล่นอย่างนี้นะใจหาย
กูไม่ได้เล่นกูหล่นจริง กูว่าเชือกไม่ทัน มุกที่อะไรเจ็บที่ผ่านเลยเนี่ย
เหรอ ไม่ไม่เป็นไรแล้วเก็บการแสดงเก็บไม่จริงแล้ว
เจ็บจริง
เดี๋ยวก็หาย
ไม่หายหรอก
เล่น เล่นเล่นให้เต็มที่เพราะว่าวันนี้
เป็นเวลาเดียวกับที่
เฮ้ย
ลุงฤทธิ์ราเมศและ การะเกดได้นำเครื่องสักการะ มาที่พระบรมฉายาลักษณ์ครับ
เอามาแล้วมาแล้ว เอาแล้วฉากฮาแน่ๆเลย ฉากฮามาเลยจ้ะ อ่าเดี๋ยวเข้า